สวัสดีครับ สวัสดีครับนี่ช่องบักสันบ้านนานะครับผม วันนี้ก็เหมือนเดิมครับเวลาบ่าย 2เข้างานนะครับผม ก็จะ ไปทำงานนะครับผมเหมือนเดิมนะครับ แต่การแต่งตัวครับผม มาอย่างหรูครับ ดูแต่งตัว เสือฟาร์มนะครับนี่เสือฟาร์ม เสือฟาร์มนะครับ ไม่ใช่ของย่อยนะนี่เสือฟาร์มด้วยนะนี่ เวลาบ่าย 2ผมก็จะเข้างานนะครับผม อันนี้อยู่ในคีย์บูทนะครับผม ในคีย์บูทครับ หอพักก็ไม่ไกลมากครับ พอเดินมาได้ครับ ไปดูที่ทำงานผมครับบอลสแกนนิ้วสแกน
这次我真的睡着了。
พากันนะครับผม นี่ครับ ก็จะมีรถจอดมากมาย หลายคัน จักรยานไฟฟ้าจักรยาน พนักงานนะครับก็จะมีคน บ้านเขา ก็จะต้องผมก็จะเปิดประตู ก็ มาสแกนนิ้ว กดสแกนนิ้ว บาบเรียบร้อยครับ นี่ครับงัว นี่ฟาร์ม อันนี้ส่วนหนึ่งนะครับอันนี้ส่วนหนึ่งนะครับ ไปปล่อยที่ทำงานผม ไม่รู้วันนี้ผมจะได้ทำงานอะไร นี่คือตู้แช่นม ตู้แช่นม บรรยากาศวันนี้ก็ สว่างจ้า สวยงามมาก อีกโรงนึงนะครับ ครับ บ่อนพักผมบ่อนอยู่ผมนะครับ เพราะผมเป็นแผนก ก็มาถอดเสื้อ
这一次
ถอดเสื้อก่อน
我真的睡着了。
เสื้อผ้าดู ใส่เสื้อยังกับพรรคนักการเมืองนะครับผม แขนยาว นี่ครับ เป็นเสื้อแขนยาวของฟาร์มนะครับแจกให้นะครับผม ดีมากครับเป็นเนื้อผ้าที่ดีมาก ดูข้างในสิ ข้างใน ไม่ค่อยเห็นหรอก โอเคอยู่ แล้วก็ ครับ มาถึงก็ต้องเปลี่ยนรองเท้าพอยังใส่รองเท้าธรรมดาอยู่ ต้องเปลี่ยนรองเท้าใส่รองเท้าบูทนะครับผม เอ้ยก็ ใส่รองเท้าบูท ก็เดินเช็คนะ หัวหารนะแล้วก็เดินเช็คงัวนะครับผม ดูนมก่อนครับนมปั่น ใกล้แล้วครับใกล้จะได้ป้อนแล้ว ต้องไปเช็คนม เดินเช็คครับ
这一次，我真的睡着了。
ว่ามีคน มาดัน หัวอาหารเรียงนะครับผม มีแล้วก็แล้วไปนะครับผม เดิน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  รู้สึกว่า เดินเดินเดินไปดูไป ดูไปเลย ดูไปคอกนั่นคอกนี่ มีคนดันหัวอาหารยัง คอกนี่มียัง หัวอาหารมีงัว กินได้ไหม ไปฝั่งโน้น โอเคยังพอกินได้นะครับผม ก็มาดูฝั่งนี้ว่ามี ลูกงัวออกไหม ถ้าไม่มีลูกงัวออกอะแล้วไปนะครับ เดินดูนะเช็คครับ ก่อนเข้างานนะครับลำดับแรกนะ โผล่มาจากไหนตัวนี้แดงๆเนี่ย เช็ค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  พอไม่มีลูกปั๊บ ไม่มีละไม่มีงัวงัวไม่มีลูก ผมก็กลับไปบ่อนเก่านะครับ ไปเช็คนมเช็คอะไรเรียบร้อย ปั๊บ ไม่มีอันนี้อะไรมีปัญหาอ่ะ วันนี้ก็ มีแค่นี้นะครับให้ดูครับตอนผมมาทำงานนะช่วงแรกนะครับผมตอนบ่าย 2นะครับเข้างานบ่าย 2นะครับตอนนี้บ่ายโมง ประมาณ40กว่านะครับผม อ่ะวันนี้ขอฝากไว้ด้วยครับช่องบักสันบ้านนานะผม ติดตามกันด้วยนะครับผมให้ถึง 1,000 คนด้วยครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับผมตื่นนอนครับทรงก็ไม่ค่อยจะสดชื่นเท่าไหร่หรอก บ๊ายบายจ้าบ๊ายบาย
经次我真的受感了。